สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Line Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับ เราจะนำรถดีๆคุณภาพครับแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอกับทุกท่านนะครับ รถของเราทุกคันการันตีสภาพครับเอาไปใช้งานได้เลยครับไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ รถสภาพสวยสดทุกคันเลยนะครับ และเรามีบริการ Delivery ด้วยนะครับจัดส่งทั่วไทยไปไหนไปกันครับผม และขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ สำหรับช่องทาง YouTube ของเรามีผู้ติดตาม 20,000 กว่าท่านแล้วนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับไม่มีทุกท่านไม่มีผมในวันนี้นะครับ โอเคครับมาเลยครับ มาพบกับนางฟ้าคันนี้ครับนางฟ้าหายาก1ใน100ครับ เป็นรถของผมใช้งานมาเองเลยนะครับ คันนี้รถผมเองครับชื่อเป็นของภรรยานะครับ นี่ครับรถผมเองครับ SUV เบอร์1ของไทยเลยนะครับ เรียกได้ว่า SUV สุดหรูเลยนะครับ สมรรถนะยอดเยี่ยมในราคาสบายกระเป๋าเลยนะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะครับผม คันนี้เป็นรถยนต์ Lexus RX 300 ครับ หรือบางท่านเรียกว่า Toyota Harrier ครับ RX 300 ครับ เครื่องยนต์ V6 3,000 cc ขับเคลื่อน 4 ล้อตัวท็อปนะครับ มีหลังคาซันรูฟไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ครับ มีหลังคาซันรูฟด้วยครับเปิดปิดได้ครับผม รถคันนี้ปี 2001 ครับ หรือ 2544 ครับ ผมซื้อมาใช้งานประมาณ 1 ปีนะครับ ใช้มาไม่ถึง 10,000 กิโลนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ 8,000 กิโลครับผม ซื้อมาจากนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับ นี่ครับ นางฟ้าหายากคันนี้น็อตไม่ขยับทั้งคันเลยนะครับ เป็นตัว Minor Change แล้วครับผม สังเกตจากไฟท้ายได้เลยนะครับ Minor Change นะฮะ ไฟท้ายจะเป็นใสๆแบบนี้ครับ และมีโดนัทนะฮะ สีแดงข้างในนะครับ นี่ครับกลมๆสีแดงข้างในครับ Minor Change แล้วครับผม สภาพยอดเยี่ยมนางฟ้า1ใน100ครับน็อตไม่ขยับทั้งคันครับ สีมีริ้วรอยบ้างในตอนแรกครับ ผมเก็บงานเรียบร้อยเลยครับ สภาพสีตอนนี้เรียกได้ว่า 97% เลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นครับ เก็บริ้วรอยมาเรียบร้อย ไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับ มีชนยินดีรับคืนเลยครับ การันตีสภาพให้เลยครับ ยางนะฮะ ช่วงที่ผมได้มาผมเปลี่ยนยางใหม่เลยนะครับ ยางดันลอปทั้งชุดเลยครับ นี่ครับ สภาพยางดอกยางชมเลยฮะ ยางดันลอปนุ่มๆเลยครับ เปลี่ยนใหม่มายกชุดครับผม สุดยอดเลยนะครับ ยางปี 2019 นะครับ เปลี่ยนมายกชุดเลยครับ ผมขับไปท่องเที่ยวมาหลายที่แล้วนะครับ มีรูปโชว์อยู่ในด้านต้นๆคลิปนะครับ นี่ฮะ สามารถชมรูปกันได้ครับ ผมก็ถ่ายเก็บเป็นที่ระลึกไว้ครับ ขับไปเที่ยวขึ้นเขาภูทับเบิก เอยเขาค้อเอยพิษณุโลก อุตรดิตถ์ เขาใหญ่ โอ้โห เวลามีเวลาก็จะพากันไปท่องเที่ยวนะครับ ขับพาลูกๆไปเที่ยวชอบมากเลยนะครับ รถคันนี้ขับขี่ยอดเยี่ยมครับผม ท่านใดได้ไปบอกได้เลยครับ โชคดีมากๆครับ ผมดูแลมาถึงที่สุดแล้วนะครับ รถคันนี้ผมรักมากครับ บอกจริงๆครับจากใจ คือรักมากครับผมนะฮะ รักมาก ท่านใดได้ไปก็ถือว่าโชคดีมากๆครับ ได้รถคันนี้ไปนะครับ บอกเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ มาชมความงดงามภายในกันเลยนะครับ ภายในคันนี้เรียกได้ว่าสภาพนางฟ้าเรียกพี่เลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ รถคันนี้นี่สภาพนางฟ้าแบบส่งประกวดได้เลยครับ รถปีนี้อายุขนาดนี้สภาพแบบนี้ หายากเลยนะครับ บอกเลยครับผม1ใน100 1ในพันเลยนะครับ คันนี้ครับเลขไมล์วิ่งมาเพียง 206,000 กิโลนะครับผม สุดยอดเลยครับ วิ่งมาน้อยใช้งานมาน้อยนะครับ ช่วงที่ผมได้รับรถมานี่ยังไม่ถึง 200,000 โลเลยครับนะฮะผมใช้มามันก็ข้าม 200,000 มานิดหน่อยนะครับ สวยงามมากครับ ชมพวงมาลัยเลยครับ สวยกริบนี่ครับพวงมาลัยลายไม้หนังแท้นะครับ เบาะหนังแท้เลยนะครับ เดิมๆเลยครับ สภาพสดๆครับผม นี่ครับมีรอยของหนังแท้จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไม่แตกไม่ฉีกขาดนะครับ รอยของหนังแท้จะเป็นแบบนี้ครับนั่งนุ่มสบายเลยนะครับ มีปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับเบาะคนขับนะฮะ นี่ครับ สวยงามเลยครับผม แอร์แบ็กซ้ายขวานะฮะ แผงคอนโซลสวยเลยครับ นี่ครับ จอ command จอดิจิตอล ใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับควบคุมแอร์กับเครื่องเสียง เครื่องเสียงนี่เดิมๆเลยครับแต่ผมเปลี่ยนลำโพงบอสตันชุดกลางแหลมมานะฮะ ฟังเพราะเพลินสบายเลยนะครับ บอสตันสุดยอดเลยนะครับ เปลี่ยนชุดกลางแหลมมาฟังเพลงเพราะๆเลยครับฟังชิลๆฮะ คอนโซลหัวเกียร์แป้นเกียร์นี่โหสดมากๆเลยครับ สภาพแบบนี้ครับนี่ครับ เดี๋ยวมาดูหลังคาซันรูฟกันเลยครับเดี๋ยวทดสอบกันเลยครับหลังคาซันรูฟครับผมนี่ครับ เปิดตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่ เปิดหลังคาเลยนะครับหลังคาซันรูฟครับผม ยอดเยี่ยมเลยนะครับใช้งานได้ปกติทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ นี่ครับเวลาปิดก็กดปุ่มนี้ครับ นี่ครับ ใช้งานได้สมบูรณ์เลยครับ และ ตัวกล้องหน้ากล้องหลังนี่เป็นจอสไลด์นะครับ นี่ครับจอทัชสกรีนครับ นี่ครับสามารถดูได้ครับเลือกดูกล้องหน้ากล้องหลังได้เลยครับ บันทึกลง memory card ผมหายากมากครับตัวนี้กว่าจะได้รุ่นนี้มาใช้ครับ นี่ครับแบ่งเป็น2จอได้ครับเห็นไหมสุดยอดเลยฮะ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับท่านใดสนใจนี่โหสภาพแบบนี้ ผมดูแลมาหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ โอเคครับไปชมกันต่อเลยครับ แผงประตูเรียบร้อยมากครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้สมบูรณ์เลยนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดครับ กุญแจรีโมทนะครับ โอ้ว้าวเลยครับ ภายในสวยงดงามมากเลยนะครับ นี่ครับ นางฟ้าเรียกพี่จริงๆเลยนะครับสภาพเบาะเดิมๆครับผมชอบคอนโซลกลางของรถตัวนี้มากนะครับชมเลยนะฮะมันมีลิ้นชัก2ชั้นนะครับ นี่ผมเปิดให้ดูครับ นี่ครับชั้นล่างครับนี่ และนี่ชั้นบนครับ นี่โอ้โห สุดยอดนะครับนี่ครับ ตัวนี้กดปุ่มเปิดตรงนี้ครับ โอ้โหวางแก้วน้ำได้ สุดยอดเลยครับ2ชั้นนะฮะ เลื่อนเก็บได้ครับ ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะครับสภาพแบบนี้ครับ ว้าวๆเลยครับผม SUV อเนกประสงค์สุดหรูหราครับนี่เบาะไฟฟ้านะครับนี่ครับ ปรับได้ครับ นี่ครับ ใช้งานได้ ครบถ้วนครับทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์ perfect ครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ รถผมใช้เองกับมือครับผม รถประจำบ้านเลยนะครับ มีแอร์หลังครับเย็นครับผม แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันครับ เบาะหลังสวยเดิมๆครับ เบาะหนังแท้จากห้างเลยนะครับ ประกอบนอกทั้งคันครับนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันครับผม อะไหล่หาง่ายเลยนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ยอดนิยมด้วยเลยนะครับ ขอบอกเลยครับโอเคครับไปชมกันต่อครับ งดงามเลยนะครับประตูทุกบานแน่นๆนะฮะ เปิดปิดหนักแน่นนะครับไม่มีหลวมไม่มีคลอนนะครับ น้ำมันเครื่องผมใช้ synthetic full synthetic นะครับ 20,000 กิโลนะครับแต่ผมจะจดไว้แค่ 15,000 กิโลนะครับ นะฮะสเปค 20,000 โลครับ full synthetic นะครับ สังเคราะห์ 100% นะครับผม เครื่องเสียงฟังเพราะเลยนะครับ
I wanna be on the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and the Queen.
กลางแหลมบอสตันครับ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ สวยสดงดงามมากเลยครับ เบาะนี่พับได้เลยนะครับนี่ผมพับเบาะให้ดูฮะ พับเบาะแบนราบได้ครับ น่าใช้งานมากครับขนข้าวขนของได้สบายใจไทยแลนด์เลยนะครับ รถ SUV สุดหรูคันนี้ครับ3 ล้านกว่าบาทครับ นำมาให้ทุกท่านได้เชยชมเพียงแค่ 200,000 กว่าครับผม โอเคครับไปชมกันต่อเลยครับ มุมมองด้านท้ายนะครับ สวยงามหรูหรามากครับผม SUV สุดหรูเลยครับ ไฟทงไฟท้าย ไมเนอร์เชนนะครับนี่ครับ ยอดเยี่ยมเลยนะครับนี่กล้องหลังนะฮะนี่ครับ ให้มาครบใส่มาครบทุกอย่างไม่ถอดของนะครับ ให้ไปเลยครับผม ท่านใดรักจริงหวังแต่งครับให้กันไปเลยครับ สุดยอดเลยครับ รถสวยเดิมสนิททั้งคันครับ ไม่มีชนล้าน%นะครับมีชนยินดีรับคืนครับ น็อตไม่ขยับทั้งคันเลยนะครับ ชมได้เลยนะครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมครับผม นี่ครับน็อตไม่ขยับเลยครับไม่เคยแตะต้องเลยนะครับ เดิมสุดๆเลยครับผม สภาพยอดเยี่ยมครับนี่ครับ มีผ้าบงผ้าใบปิด2ชั้นอย่างเรียบร้อยเลยนะครับ สภาพเยี่ยมมากเลยนะครับ เปิดเลยฮะ ยางอะไหล่พร้อมสับเลยครับผม รถเดิมๆเลยครับสวยๆเลยครับ ใช้น้ำมันล้วนเลยนะครับไม่ได้ติดแก๊สนะครับ ว้าวๆเลยครับ สภาพยอดเยี่ยมจริงๆเลยครับผม โอเคครับไปชมกันต่อเลยครับ ภาษีเดือนสิงหาคมครับ ไม่ขาดต่อนะครับเดือนสิงหาครับผม นี่ครับมีตาโล่ตำรวจด้วยนะครับเป็นรถของอดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับ ซื้อต่อจากท่านนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มานะครับ ผมใช้งานเองครับคันนี้ครับ สภาพงดงามมากเลยนะครับ มาชมหน้าตากันเลยครับ ไฟหน้าไฟตานี่หล่อเหลาเลยนะครับ ใสกริบเลยครับรถเดิมสนิททั้งคันครับ น็อตไม่ขยับเลยนะครับ เรียกได้ว่าส่งประกวดได้เลยครับนางฟ้าคันนี้ครับ เพจเดิมสติกเกอร์เดิมอยู่ทุกจุดครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมครับนี่ตัวเลขบนคานี่อยู่เลยนะครับ ไม่เคยแตะต้องไม่เคยทำสีเลยนะครับน็อตทุกตัวอยู่ในสภาพเดิมหมดเลยครับ น็อตไม่ขยับเลยนะฮะ ชมได้เลยครับผม นางฟ้าคันนี้หายากนะครับสภาพแบบนี้ครับ น็อตไม่ขยับทั้งคันเลยครับ สุดยอดว้าวๆเลยนะครับ เพจอยู่นี่ครับผมนี่ครับเพจนี่ Made in Japan เลยนะครับ นี่ครับ รถใสเดิมสนิทห้องเครื่องสวยกริบเลยครับ นี่ครับสติกเกอร์ ญี่ปุ่นเลยนะครับ เครื่องยนต์แล้วครับ V6 3,000 cc VVTi ครับรหัส 1MZ ครับฟังเสียงเครื่องเลยนะครับ เครื่องเดินนิ่งกริบเลยครับ สุดยอดนุ่มเบานะครับ อัตราเร่งยอดเยี่ยมเลยครับ ขับเคลื่อน4ล้อ ระบบแอร์ทำงานปกติ พัดลมไฟฟ้าทำงานปกตินะครับ ไม่มีปัญหาความร้อนใดๆทั้งสิ้นครับ สภาพยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ท่านใดสนใจครับ ผมบอกได้เลยครับ เอาไปเลยครับ นางฟ้าเรียกพี่คันนี้ สภาพพร้อมใช้งานครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ขีดสุดเลยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะยางใหม่เอี่ยมนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ รถผมใช้งานมาเองครับ สอบถามประวัติผมได้ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดผมเปลี่ยนไดสตาร์ทไป1ชิ้นนะครับ มีการสตาร์ทอืดๆนิดนึงครับเมื่อช่วงสักหลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับ นอกนั้นก็ดูแลถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายของเหลวครับ ใช้สังเคราะห์ 100% เลยนะครับ ใช้ไปเลยครับ ยาวๆครับ งดงามมากเลยนะครับ ตัวท็อปด้วยคันนี้ครับ ผมขับไปท่องเที่ยวขึ้นเขาขึ้นภูทับเบิก ไปไหนมาไหนหลายครั้งมากนะครับ เขาคงเขาค้อครับ ขับสุดยอดมากเลยนะครับ โอ้โห หลังคาซันรูฟด้วย เด็กๆชอบมากเลยนะครับ คันนี้ผมรักมากจริงๆนะครับ ก็ยังรู้สึกเสียดายครับ แต่บางครั้งก็จำเป็นจะต้องขายครับ เก่าไปใหม่มานะฮะ รถคันนี้ผมรักนะฮะ ผมอยากให้คนที่เรียกได้ว่ารักจริงๆ เอาไปใช้งานครับ ราคาก็ขายไม่แพงนะครับ ในสภาพแบบนี้ครับ ผมรับรองเลยนะครับ ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ การันตีสภาพครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับผม เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ นี่ครับ กุญแจรีโมทเป็นแบบพับนะฮะ นี่ กดเปิดได้เลยครับ มาสตาร์ทกันเลยครับ สตาร์ทกันตอนเครื่องเย็นเลยครับผม นี่ครับ สตาร์ทเลยครับ สตาร์ทติดง่าย ชึ่งเดียวติดเลยนะครับ แบตเตอรี่ลูกใหม่ด้วยนะครับ เพิ่งเปลี่ยนเลยครับผม เลขไมล์ 206,000 กิโลครับ ว้าวๆเลยนะครับ สตาร์ทเรียบร้อยครับ ภายในนี่สวยแจ่มเลยนะครับ มีคลิปบรรยายไว้แล้วอีกคลิปหนึ่งนะฮะ กดตามลิงก์ด้านล่างหรือลิงก์ด้านท้ายคลิปได้เลยครับ เดี๋ยวไปทดลองขับกันครับ ปิดประตูเลยฮะ เปิดแอร์กดปุ่มออโต้ตรงนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเข้าเกียร์นะฮะนี่ครับ ระบบเกียร์นี่ช่วงสตาร์ทเครื่องเย็นเลยฮะเข็มอุณหภูมินี่ยังอยู่ต่ำสุดเลยนะครับ เปลี่ยนเกียร์จากเกียร์ P เป็นเกียร์ R เปลี่ยนนุ่มนวลเลยนะครับแทบไม่รู้สึกเลยนะครับ ไม่มีการกระตุกกระชากใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาเกียร์ N ครับผม นี่ครับ แล้วก็เป็นเกียร์ D นะครับ ไฟเกียร์ D อาจจะไม่ติดนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับระบบเกียร์ทุกอย่างปกติครับ จับนุ่มนวลเลยนะครับ รถสมบูรณ์มากๆครับ นี่ฮะมีกล้องด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะสามารถเล่นกล้องได้นะครับ2จอเลยนะครับกล้องหน้าหลังให้ไปด้วยครับผม ถ้าถอยหลัง นี่ครับ นี่กล้องถอยครับ สามารถเลือกได้ครับดูกล้องหน้ากล้องหลัง นี่ฮะมี2จอนะครับสไลด์เอาครับ เป็นจอรุ่นที่ผมหามาเองเลยนะฮะหายากมากครับรุ่นนี้ครับ นี่ครับ โอเคครับไปทดลองขับกันเลยครับ ออกตัวเลยนะครับออกตัวเครื่องเย็นเกียร์ จับดีเลยครับไม่มีกระชงกระชากนะครับ นุ่มนวลครับ เป็นรถที่มีความหรูหรามากครับนุ่มนวลมากๆครับผม อ๋อลืมฮะ ลืมเปิดกระจกฮะ อยู่ตรงไหนฮะตรงนี้ครับนี่ครับสวิตช์ นี่ครับ ไปเลยฮะ อยู่ในหมู่บ้านนะครับ ช่วงเย็นๆก็จะมี เด็กมาเล่นมาออกกำลังกันนะฮะ ช่วงนี้ช่วงโควิดก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพนะครับ work from home นะฮะหรือว่า เรียนจากที่บ้านก็ด้วยนะฮะ เรียนด้วยทำงานด้วยจากที่บ้านนะฮะตอนนี้ค่าไฟที่บ้าน โอ้ยค่าไฟกระเจิงนะฮะ โอ้ขึ้นลูกระนาดนี่นุ่มนวลสุดๆนะครับ นี่ครับเลี้ยว ซ้ายสุดขวาสุดนี่ไม่มีเสียงอะไรแปลกประหลาดแปลกปลอมเลยนะครับ เงียบกริบครับ ช่วงล่างผมรับประกันได้ครับแน่นปึกนะฮะ นุ่มนวลสุดๆครับ เครื่องยนต์นี่เดินนิ่งกริบเลยครับ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ทดลองขับกันเลยฮะ เอาให้เห็นกันชัดๆครับรถคันนี้นี่ยอดเยี่ยมสุดๆครับ เป็นรถที่ผมดูแลมาเองทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ผมใช้มาปีกว่าๆได้ครับ ทำใช้เองครับพร้อมใช้สุดๆครับผม น็อตไม่ขยับเลยนะครับรถคันนี้ น็อตไม่เคยแกะสักตัวเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวออกไปลองถนนใหญ่กันนะครับ ผมรัดเข็มขัดแล้วฮะไปลองถนนใหญ่กันเลยครับ ลองขับกันเลยครับ เกียร์2เกียร์3เปลี่ยนนุ่มนวลมากๆครับผม เกียร์4สมบูรณ์มากๆครับอัตราเร่งนี่เยี่ยมเลยนะครับและนุ่ม ออกตัวนี่ปูดปาดไม่มีอืดเลยนะครับ เรียกได้ว่าทันใจเลยครับ แล้วก็นุ่มนวลมากๆครับ ช่วงลงช่วงล่างความหรูหราความนุ่มสบายนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อการขับขี่นี่เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวผมคลิกดาวให้ดูสั้นๆนะครับ โอ้โหหลังติดเบาะเลยครับ นี่ครับคลิกดาวแล้วครับ ระบบเบรก ABS นะครับถุงลมไม่ลองนะฮะใช้งานได้ปกติครับไม่มีไฟอะไรโชว์ฮะ ผมขออนุญาตไม่ลองถุงลมนะฮะ <laughs> นี่ฮะ ติดไฟแดงนิดนึงครับ กลับรถเลยครับยูเทิร์น อ๋อ วงเลี้ยวนี่กระชับได้เลยนะครับ กลับรถกลับลาเลี้ยวสุด ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับระบบเพลาทุกอย่างสมบูรณ์ครับ ไม่มีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กนะครับรับประกันได้ครับ เร่งดีมากๆครับ นี่ผมกดให้ดูเลยนะครับ เครื่อง 1MZ V6 3000 cc ครับ เครื่องตัวนี้นี่ดูแลง่ายสุดๆครับอยู่ในรถหลายๆรุ่นครับ Alphard Vellfire นะครับ Lexus Harrier ครับ เร่งดีมากครับ อัตราเร่งเยี่ยมครับ นุ่มนวลเข้าโค้งมั่นใจมากครับระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ full time นะครับ นี่ครับ ขับดีมากครับผมไปท่องเที่ยวมาหมดแล้วขึ้นเขาสุดยอดครับ พิษณุโลกภูหินล่องกล้า ภูทับเบิก นครพนมก็ไปเขาใหญ่ก็ไปนะครับรถคันนี้ครับ พาครอบครัวไปเที่ยวนะฮะก่อนที่จะมีโควิดนะครับรถคันนี้ ไว้พักผ่อนตลอดนะครับ และเครื่องเสียงฮะผมใส่ลำโพงมาอย่างดีเลยนะฮะผมเปิดเครื่องเสียง นี่ครับ ใส่ลำโพงกลางแหลมบอสตันมาพร้อมเลยครับ ฟังเพลงเพราะๆเลยครับ รถเรียกได้ว่าขับขี่สมบูรณ์มากครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ ระบบความร้อนอะไรทุกอย่างนิ่งหมดครับ รับรองได้ครับ ไม่มีปัญหาแรงสิ้นครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับ รับรองเลยครับรถคันนี้ ไม่สวยไม่ขายครับ รถผมเองครับ การันตีด้วยตัวผมเองครับผม โอเคครับกราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ